มาจากที่ไหนกันเหรอคะ สุโขทัย ที่มาสุโขทัยเหรอมาแล้ว ไปแล้ว กลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแพ็คลังโฟมให้กับลูกค้าที่มาจากสุโขทัยกันค่ะ ป๊าดเปิดเลยไม่มีอะไร ถุงซีลตะกร้าแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ถุง ตะกร้าแรก 13 ถุง ตะกร้า 2 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 ถุง ตะกร้า 22 27 ค่ะ ตะกร้าที่ 3 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 39 ถุง ตะกร้าที่ 3 ตะกร้าที่ 4 ค่ะ 40 41 42 43 44 45 ถุงค่ะ เมนูพิเศษอีก 3 ขวด 1 2 3 ต่อด้วยสตรอเบอรี่ครีมเค้กอีก 8 กระปุก 2 4 6 8 ครบครับ ทั้งหมดนี้มีน้ำชา 45 ถุง เมนูพิเศษอีก 3 ขวด และสตรอเบอรี่ครีมเค้กอีก 8 กระปุกค่ะ Go to สุโขทัยเดี๋ยวเราแพ็คน้ำแข็งกันต่อ มาน้ำแข็งก้อนใหญ่ <laughs> สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมลังโฟมมา เรามีลังโฟมขายนะคะทุกคน แล้วก็มีถุงเก็บความเย็นด้วย ถ้าออเดอร์เล็กๆน้อยๆก็ใส่ถุงเก็บความเย็นได้หยิบบัตรคิวนั่งเล่นก่อนนะคะเลือกขนมเลือกเค้กก่อนได้นะ ตอนนี้ถึงคิวที่ 32 แล้วค่ะ
คิวที่ 33 ค่ะ
33 มีไหมคะ คิวที่ 33 จ้า
อะไรมาดูมีหลายอย่าง
ใช่ค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะ เลือกได้เลยค่ะ
เอา
รถอยู่ไหนคะพี่ ยกเลย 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 กลับบ้านเลยไหมพี่ ยังไม่ได้ส่ง ยังไม่ได้ส่งเลย เลยมาก็หนูปิดแน่เลย
กลัวจะปิดเลย เลยมาก่อน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ